ขอเสียงปรบมือต้อนรับ น้องนาคินี จิมมี่ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงครับผม น้องธิดานาคีจีนัท
บาดนี้ สวัสดีน้อมจอมนาโค ตนประเสริฐพระบุญญาเลิศแล้ว หรือแก้วหน่วยมณี เก้าพระองค์วานีบารมีสีสง่า ทรงฤทธิแก่กา โย ยิ่งสิ่งบวร คุ้มค่ามาหุ้มทอนก่อนวันทาสักกากาวมโนไม่หมายมาดเข้า บูชาเจ้า โองนาคา โอ้ ยโอ้ ย องค์อนันตานาคาธิบดีบารมีไพศาลผู้สูงส่ง องค์ยัสมันโสพันผ่องใส องค์ศรีสัตนาคมากมีเดโชพยาศรีสุโธเกียรติระบือก้องไกล องค์เพชรพัทธราชสิริชมโสพินองค์พญามุจรินทวินธรรมนำผาไทย องค์ดำแสนสิริจันทราพระบุญญาโยยิ่งองค์ผู้ชงประเสริฐสิ่งมิ่งแมนจอมใจ องค์คันตสีเทวาฤทธาคณาลำเก่าพระองค์ทรงธรรมเลิศล้ำวิสุทธิ์ใส ปราดวิชาชัยชาญทรงญาณบารมีสถิตทั่วโลกีเอกองค์ผู้ทรงชัย ผู้ห่วงศัตรูหมู่มารมอดมวยสิ้นไป อุปาทวันตรายใด บ่ได้ ยาน สาดแสงบารมีทวีไพศาล องค์พญาราชัน น้อมกราบกรานวันทา กายวาจาจิตตังอหังวันทามิ นวนาคาธิบดี วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะขันธปริตัง สิทธมัตถุ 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 อิมังพลัง เอตัสมิง รัตนัตตัสมิง สัพพสา ธนะเจตโส ขอพรนี้จงสำเร็จ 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 ตามความปรารถนาของข้าพระเจ้าทุกประการเทอญ ว่าบวงสรวงสักกาจอมไทยราชานาคาธิบดี ว่าเมื่อสันวันนี้เลิกงามยามดีสิริมงคล นาคาทั่วสกลมาล้อมเวียนวนล้นลังอังสถาน เก่าพระองค์ทรงญาณอานิกนันผ่องพันบารมี ดวงมณี มาลาคาสิโท ไว้ ดวงดาด้วยธูปเทียนเคียงสักกา สองอัญเชิญก่อนเดินเชิญขันมา เปล่งบุญญาพรชัยปกเกล้าเกสี เดชเดชา องค์พญานาคาธิบดี ราชสีแด่ศรัทธาปวงข้าทั้งหลาย ครอบคุ้มครองหมู่มวลปวงเทพไทย โรคโรคาสิ้นสลายจากไปโดยดี โปรดประทานพรชัยเกษมศรี เมตตาปราณีให้สุขีแด่ทุกท่านเถิด เมตตาปราณีให้สุขี แด่ทุกท่านเถิด
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องธิดานาคีจีนักนะครับผม และในลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการแสดงของน้อง